สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ นี่ วันนี้นะครับ พามาเบิ่งน้อง ฮิปโปโปเตมัสนะครับมื้อนี้บ่าวโทนสิพา เอฟ ซี มา เยี่ยมชมน้องฮิปโปนะครับ มื้ออื่นวันพฤหัสก็สิได้บทสรุปนะครับ ว่าน้องสิชื่อว่าจังใดนะครับ ตอนนี้เอิ้นน้องลำดวนไปก่อนเพิ่นว่า แต่ว่าก่อนอื่นกะ กองทัพต้องเดินด้วยเท้านะครับ แต่ว่าเราต้องอิ่มท้องนะครับจังค่อยสิได้ มีกำลังวังชาในการไปดูน้องฮิปโป วันนี้เรามากับน้องหมูหลุมนะครับ <laughs> น้องของขวัญนะครับ อ่ะกินก่อนพี่น้องจึงค่อยไปลุยกันอยู่ที่ สวนสัตว์นะครับ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ ศรีสะเกษพูนพี่น้อง นี่นักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุดนะครับ วันที่ยี่สิบสาม
เอาทำไมวางไว้นี่แหละ
ตุลานะครับ วันปิยมหาราชนะครับ เป็นวันหยุดหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆนักเรียนด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็พาลูกหลานมาเที่ยวชมนะครับ สวนสัตว์ศรีสะเกษมีสัตว์หลากหลายครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวเด่นเลยก็น่าจะเป็นน้องฮิปโปโปเตมัสนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวก่อน กินข้าวก่อน เหมยลี่บิวตี้ซาลอนวันนี้หยุดร้านหนึ่งวันนะครับ
ใจ
ก่อนที่จะไปดูหมูเด้งนะครับ เรามาดูหมูหลุมก่อนเลย
ใจหมวก ร่มก็ไม่ได้เอามา
อ่ะหลังจากที่ อิ่มท้องกันแล้วนะครับ ได้เวลาแล้ว โอ้ยคือเบ้าหมวกไอ้อันนี้ออกมาวะ หมวกกับมียังบอกเอาไปอยู่ นี่ครับ หมวกใส่กุ้ง มื้อนั้นไปดักกุ้งกับหมวกใบนี่แหละมื้อนี้มาเบิ่งฮิปโปกับหมวกใบเก่าครับ บ่ต้องไปยึดติดกับวัตถุครับพี่น้อง อันใดที่มันเฮ็ดให้เฮาบ่ฮ้อนได้ใส่เข้าไปโลด <laughs> เอฟ ซี เยอะนะครับ น้องฮิปโปโปเตมัสนะครับมื้อนี้ ถือว่าคึกคักนะครับ นี่เดินนะครับ วันนี้เดิน อ่าบัตรผ่านประตูนะครับ เด็กสิบบาท ผู้ใหญ่สามสิบนะครับ เด็กสิบหรือสิบห้านี่แหละ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งหน้าผ่านบัตรผ่านประตูนะครับพี่น้อง <coughs> ไอ้เข้ามานะครับ สวนสมเด็จศรีนครินทร์ศรีสะเกษนะครับ เป็นสถานที่ร่มรื่นนะครับ พี่น้องต้นไม้หลายนะครับ แล้วก็ ระบบทางเดินนะครับ ถือว่า เป็นระบบแบบแผนดีนะครับ สะดวกสบายนะครับฝนตกกะบ่ต้องย้านนะครับ แต่ว่าผู้ใดอยากย่างเบิ่งน้องๆหลายๆก็ให้เตรียมร่มมาด้วยนะครับ เตรียมร่มมาด้วยหมวก ร่มนะครับ อาหารการกินเพียบครับ มีหมดเลยจากว่าขนมนมเนยอาหารผลไม้ต่างๆนะครับ สองข้างทางก่อนเข้าสวนสัตว์นะครับ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นี่ โอ้ ของกินหลายครับ นี่ นี่คือขนมโตเกียวนะครับ นี่ถั่วต้มไข่ปิ้งมีหมดครับ ไอติมเย็นๆ นี่คือบึงนะครับ บึงนี่นี่ปลาหลายนะครับ พี่น้อง ที่สวนสมเด็จทางเข้านะครับ โอ้ คนหลายครับ คนหลาย เราจะมาให้กำลังใจน้องฮิปโปโปเตมัสนะครับ ฮิปโปที่เกิดอยู่ในสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ วันนี้ครบ สิบ วันแล้วนะครับ เกิดวันที่ สิบสาม ตุลาครับพี่น้อง เป็นวัน สำคัญอีกหนึ่งวันนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ ครบ สิบ วันในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือวันปิยะ มื้อนี้นะครับ น้องมีอายุครบ สิบ มื้อนะครับ แล้วก็จะมีการประชุม เพื่อที่จะเลือกชื่อ มื้ออื่นนะครับ วันพฤหัสมื้ออื่น ทาง สวนสัตว์ศรีสะเกษจะมีการประชุมเลือกชื่อนะครับ มีกิจกรรมให้ เอฟ ซี ตั้งชื่อน้องนำนะครับ โอ้ ด้านในนี่คือรถจอดเต็มเลยครับ <coughs> ข้างในรถจอดเต็มแล้ว บ่าวโทนจอดอยู่พูน ลานจอดรถด้านนอกนะครับ ย่างเข้ามานะครับ นี่ ลมเลื่อนลมเย็นดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ฟังเสียงน้ำไหลครับ นี่ทางเข้าสวนสัตว์นะครับ เป็นสะพานข้ามคลองนะครับ สะพานข้ามห้วย เปิดเวลา หกนาฬิกานะครับ ปิด สิบเก้านาฬิกาของแต่ละวันนะครับ นี่ คนยืนอยู่อยู่นี่ก็คือยืนเบิ่งปลานะครับ พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ปลาหลายนะครับ
สองศูนย์สี่ เก้าศูนย์สอง โมเมนศูนย์สี่ ไปหาศูนย์เก้าค่ะ
นี่ปลาใหญ่ครับปลาใน ปลาคาร์ฟธรรมดา โอ้โห สวายใหญ่ครับ โอ้โห ปลา
นี่ดูตรงนี้ค่ะ
โอ้กระโห้ก็มี นี่ โอ้ปลาในปลาใน ปลากระโห้ก็มีปลาในก็มีนะครับ เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นแห้งครับโอ้ยห่มใหม่ไหม สุดยอดครับบรรยากาศ
ไม่เหมือนกันสองจุด ตรงสีไหมไม่ตรง ไม่ตรง
มาเล่นเกมจะปิดภาพเหมือนนะครับนั้น
โอ้โหสถานที่พี่น้อง ร่มรื่นแห้งครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับใครที่จะมาเที่ยว สวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับไม่ต้องย่านฮ้อนครับพี่น้องถ้ามีเวลาวันหยุดพักผ่อนเนี่ย มานั่งเล่นอยู่นี่เมิดมือก็ได้นะครับนี่ มีปลาให้ชมนะครับมี ธรรมชาติป่าไม้นะครับลมรื่นลมเย็นอีหลีครับ จุดนี้ก็จะมีบริการนะครับจักรยานน้ำนะครับนี่มีให้เซานะครับจักรยานน้ำ ลงปั่นนะครับ สวนสมเด็จครับพี่น้องบริมาเป็นสิบปีนะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับพี่น้องที่ เซ็น วิทยาลัย การเกษตรหรือเปล่า เซ็น วิทยาลัยเทคนิคนะครับ นี่ หรือว่าถนนเอียงบ่าวโทนกับหูคือกันไหม เพิ่นเอื้อนซื้อถนนหยังนะครับ <laughs>
แรงยังเนี่ย มันมียัง มันได้ยังบ่เม็ดเนี่ย
นี่หมองนั่งเล่นเพิ่นเฮ็ดไว้ครับพี่น้อง เหมือนกับ เฮาได้ไปอยู่ในหนังจีนฉากใดฉากหนึ่งนะครับนี่ หมองนั่งเล่นนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะไปชมน้องฮิปโปโปเตมัสกันแบบ จุใจนะครับ ในคลิปหน้านะครับขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ